ตั้งแต่ก่อนๆนี่ได้บ่ครับน้องเพิ่นบอกถูกมาจากงวดจากงวดนะครับ
นับงวดบ่ได้ค่ะ
นับงวดบ่ได้
นับงวดบ่ได้
แม่น
ครับ
บางเที่ยเขาบ่ได้บอกแบบตรงๆ
บอก อืม
ครับ
บางงวดเขาก็บอกตรงๆ แต่เขาก็ คือเขาบอกถูกตลอดแล้วเราก็เลยบ่ได้ใส่ใจนะคะ
ครับ
ครับ
ซื้อนำแหน่บ่ซื้อนำแหน่จั่งซี้นะคะ
แต่ก็ถูกมาทุกงวดแม่นบ่ครับ
ตลอด แม่น ตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณแม่น้องจีวรเนาะ
ค่ะ
พี่แม่น้องจีวร มื้อนี้จะมาถามนะครับหลังจากออกคลิปไปแล้ว ที่นี่พี่น้อง FC เพิ่นนะครับอยากได้ยินจากปากน้องและก็จากปากคุณแม่ของ น้องจีวรนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้พ่อเว้า ตั้งแต่ก่อนๆนี่ได้บ่ครับน้องเพิ่นบอกถูกมา จากงวดจากงวดนะครับ
นับงวดบ่ได้ค่ะ
นับงวดบ่ได้
นับงวดบ่ได้
แม่น
ครับ
บางเที่ยเขาบ่ได้บอกแบบตรงๆ
บอก อืม
ครับ
บางงวดเขาก็บอกตรงๆ แต่เขาก็ คือเขาบอกถูกตลอดแล้วเราก็เลยบ่ได้ใส่ใจนะคะ
ครับ
ครับ
ซื้อนำแหน่บ่ซื้อนำแหน่จั่งซี้นะคะ
แต่ก็ถูกมาทุกงวดแม่นบ่ครับ
ตลอด แม่น ตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องเลย
น้องจีวรนี่เพิ่นให้โชคมาตั้งแต่อยู่ในท้อง
แม่น
อ๋อ
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ครับ
มื้อคลอดออกมาก็คือถูกมาตลอดเขาก็
อืม
ซื้อวันเกิดเขาแหน่ซื้ออิหยังเกี่ยวกับของเขาแหละ แต่ก็ถูกมาตลอด
ตอนคลอดก็เขาถูกกัน
อืม
เลขของคลอด
นี่ของแท้เด้อนี่
ถูกกันเต็มเลยเลขของคลอดเนี่ย
ครับ ไม่ใช่ว่า
น้อง
เอาแม่ใครมาพูดใช่ไหม
<laughs>
นี่แฟน
วันนี้น้องจีวรเขาหลับอยู่เนาะ
แม่จีวร
แฟนแม่
ก็ไม่อยากจะปลุกเนาะแต่เนี่ยของจริงแหละนี่คุณพ่อน้องจีวร
น้องจีวรไปไหนครับ
หลับค่ะ
อันนี้คุณแม่เนาะ
หลับ
นอนค่ะนอนหลับ
ตอนนี้หลับอยู่
นอนหลับ
กำลังฝันครับกำลังฝัน
กำลังฝัน
กำลังฝัน
น้องจีวรกำลังนอนฝันอยู่
จะนอนฝันอยู่ ปลุกยากจะได้นอนแล้วปลุกยาก
ตอนนี้แล้วเขาได้บอกตัวเลขไหม งวดนี้ได้บอกยัง
เขาก็บอกว่า ก็ไอ้ที่บอกไปแล้วนั่นแหละ เพราะว่าที่จับไปแล้วนั่นแหละ เขาก็ว่าอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
อืม
ถามแล้วก็ไม่บอก
ไม่บอก
เขาบอกแค่ว่า
ถามเขาว่าอยากถูกหวยอ่ะรวยงวดนี้ออกอะไร ก็บอกไปแล้วไง เขาก็ว่าอย่างนี้
อืม
ก็ให้ไปแล้ว
บอกไปแล้ว ให้ไปแล้ว
ค่ะ
มันก็อยู่ที่โชคที่ดวงคน
แม่นค่ะ
ครับ
ซื้อนำบ่แม่นว่าน้องเขาบอก ตรงเป๊ะแล้วมันจะต้องออกทุกตัวบ่แม่นเนาะ
อืม
มันก็อยู่ที่โชคนำเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นนี่ ซื้อนี่ ลางเทื่อเขาก็บ่ได้บอกตรงๆแม่นบ่
แม่นค่ะ
บอกเป็น
เราไม่ค่อยบอกตรง
อย่าง
บางเทื่อก็บอก
รอบที่ออกอะไรนะ 71 หรือ 17 นั่น เขาจะถามว่าปีเกิดคริสตศักราชอะไร เขาถามเขาเกิดสอง
เขาถามแม่ก็เลยไปตีเอา
ไม่เขาก็บอกเขาว่าเกิด 2017 คือเขาถาม
อืม
อืม
ทุกวันนะคะ
เขาถามทุกวันถามบ่อย
ถามอยู่นั่นแหละ
ผมบอกว่า 60เกิด
อืม
2560เขาบอกไม่ใช่คริสตศักราชอะไร
คริสตศักราช ค.ศ. อะไร
พศอะไร
พ. ศ.
อืม
2017
มันก็ออกมา 17กับ06ตรงนั้น
มันก็
อืม
<laughs> แต่ก็ถ้าอะไรที่พูดบ่อยๆย้ำๆเนี่ยมันมา
แต่บางงวดนี่เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลยแม่นบ่
แม่น
เป็นเลขเลยบอก
เป็นเลขเลย
เป็นบอกเป็นเลขเลยก็มี
ค่ะ
แต่
เหมือนบอก9 2ตัวอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกว่า99นะบอก9 2ตัว
อืม
เราก็สิ
แต่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะบางเทื่อท่านผู้ชม FC เนี่ยที่เขามาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าถูกทุกงวดทำไมไม่รวย มันบ่แม่นเฮาที่ไปซื้อทุ่มเทขนาดนั้น
ไม่ ไม่ได้ซื้อ
แม่นค่ะ
แม่นบ่เฮาก็ซื้อแค่ว่า
บ่ได้ทุ่มเท
ไม่ได้ซื้อ
ตามกำลังเฮาก็
ไม่ได้ตั้งใจเล่น
บ่ฮู้ว่ามันสิ ออกแท้แน่นอนถ้าฮู้ว่าออกแท้แน่นอนเฮาก็สิทุ่มเอาเนาะ <laughs> อันนี้เฮาก็ซื้อเล่นๆไป
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกตรงๆเลยนะเขาบอกแบบให้ไปแปลเอานะ
ก็ ครับ
ครับ
เอิ้น
แต่ถูกบ่อยเนาะ
ก็แม่เขาถูกทุกงวดแหละ
ถูกบ่อย ถูกทุกงวด
อยู่ที่ว่าเขาจะซื้อไหมแต่เขา
อ๋อครับ
ไม่ค่อยเล่นเขาก็ไม่ซื้อบ่อย
ครับ
แล้วตัวที่น้องเขาจับปิงปองให้ ชอบไหมครับ แม่ว่าไง ฮะ
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อ่ะ
ตัวไหนฮะ34เนาะ
34
น่าจะเลขรถ
34
แล้วก็
มี5ด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ 35 357
357 อ่า
57
ครับ
เขาก็บอกอยู่ค่ะว่าเขาจับปิงปอง มีคนเอาปิงปองมาให้จับ
กด
อ่า
เหยียบจะที่จับได้ 43 กับ
อ่า
357เขาว่าอย่างงี้
357
เนี่ยเขายังจำได้เนาะ
เสียงฝนตกเลยพี่น้องตอนท้ายทำนี่อย่าสงสัยว่าเสียงหยัง
อ่ะไปดูก่อนเดี๋ยวเขาว่าไม่เชื่ออีก
ไปเบิ่ง
การเนี่ย
ไป
อ่ะ
ขออนุญาตพา
น้องหลับอยู่เนาะ
คุณแม่ไปดูหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เชื่ออีก
เดี๋ยวก็ไม่เชื่อว่า
แล้วจะได้มาตามอีก
เดี๋ยวก็ให้มาตามอีก คืองวดนี้คงจะมา
ครับ
<laughs> นี่ไง
ตามแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าน้องเขาหลับอยู่
นี่ นี่น้องจีวร
น้อง
นอน
ก็ไม่อยากจะปลุกน้องเนาะ
หลับ นอนหลับอยู่นะครับ
ถ้านอนก็นอนนานเลย
นี่
นี่ครับผม
หลับ
หลับฝันนี่
กำลังฝัน
กำลังฝันเลย
กำลังฝันนะครับ
กำลังฝันเอาตัวเลข อ่ะ
น้องกำลังฝันอยู่เด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 15อาจจะมาตามอีกครั้งหนึ่ง
บ่รบกวนบ่รบกวนเนาะ
ค่ะ
เนาะ ถ้าเขานอนเขานอนนานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจจะถึงพรุ่งนี้เช้าหรือไม่ก็ดึกๆคืนนี้แหละ
โอ้ แปลกกว่าเขาเนาะ
ใช่ ค่ะแปลก
ถ้านอนก็จะนอนนาน
อ่า มีเวลาเลยครับเพราะว่า
บางเด็กคนอื่นนะเขานอนไม่กี่ชั่วโมงเนาะ
เรามาถ่ายทำเขาก็
นอนแป๊บเดียวก็ตื่น
มันต้องนอนนานถ้านอนถ้าไม่นอนก็คือเล่นอย่างเดียว
นะ เนี่ยก็ได้นะ
นอนก็คือนอนนานไปเลย ครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกัน วันที่15เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะได้มาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณแม่ไว้ก่อนนะครับ34เด้อนะครับ ที่น้องจับปิงปองให้
ถ้าปลุกก็ไม่ตื่นนะปลุกนะ
34แม่ก็ชอบอยู่เนาะนี่ก็ตรงกับทะเบียนรถ34แล้วก็357 34แล้วก็357นะครับ
เอาจังที่
เอาแบบไหนอีกครับ
นอกจากตัวที่น้องจับ34กับ357แล้วเนี่ย
ว่าแม่มีตัวชอบไหม
แม่มีตัวมักส่วนตัวต่างหากตัวในงวดเนี่ย มีบ่
อืมไม่รู้
บ่มีเอาตามนี้
ค่ะ
ถือก็ถือว่าถือก็
ค่ะเอาตามน้องเลยค่ะ
บ่ถือ เอาตามน้องเลย
เอาตามน้องกันเนาะ
เอาครับ
เอาตามน้องเลย
ยืนยันตัวเดิมยืนยันตัวเดิม34กับ357
ค่ะ
11 38ก็เอานะ <laughs> โอ้ก็เด่นนะพี่น้องก็มันนะเพราะว่า ตัวเลขเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ แต่มีโชคมีดวงก็อาจจะถือคนมีโชคคนมีดวงก็พอได้เนาะ
34 แล้วก็ 357
คือ
ถ้า
มันแล้วแต่ดวงนะครับบางทียืนอยู่ด้วยกันนี่ก็ไปซื้อกันก็ไม่ถูก
ครับ
คน
บอก ไอ้ตัวนี้ก็ไปซื้อแต่ตัวหน้าไม่ได้กลับก็มีเนี่ยตาบ่อยเลยบอกแต่ตาไม่ได้กลับ ลืมกลับแต่ตาทุกงวดเลย <laughs>
ถ้าเพิ่นบอกเนี่ยเพิ่นจะบอกบ่อยบ่ครับบอกเป็นตัวเลขเพิ่นจะบอกบ่อยบ่แต่ละงวดนี่
ไม่
เพิ่นจะบอกซ้ำบ่
ครั้งเดียว
บอกครั้งเดียว
แต่เขาถ้าจะเป็นแบบปริศนาธรรมจั่งซี้เขาจะเว้าบอกตลอดถาม
โอ้
อ๋อ
เวลาเขาสังเกตสิสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นเว้าอันใดดูๆมันบ่
มันจะย้ำถามเลยนะ
พูดบ่อยๆพูดย้ำบ่อยๆแล้วเขาเอาตัวนั้นไป
พูดบอกอยู่นั่นน่ะ ค่ะ
คือเขาต้องการความคำตอบจากเรานั่นแหละครับ
ตีเป็นตัวเลข แต่ถ้าบอกเป็นตัวเลขนี่บอกแค่เดียว
แต่งวดนี้แม่ถามแล้ว
ถามแล้ว
น้องก็ตอบ
ย้ำตัวเดิมที่เขาจับปิงปองค่ะ
เขาบอกว่าเอาตามที่จับปิงปอง
ย้ำตัวเดิม
ค่ะ
เอา
ก็ไม่แน่เนาะก็ลองดูพี่ข้อพิจารณาเอานะครับ
งว ดว่างหันที่ว่าได้ไปเที่ยวใส่ก็ชะอำ
กับหัวหิน
หัวหิน
อือหือ
หัวหิน
นั่นก็ถูก
ถูกหลายบ่
ก็ถูกหลายอยู่ค่ะ
ถูกหลายอยู่
หลายบาทอยู่ค่ะ
เลยได้พาน้องไปเที่ยวเนาะ
ค่ะ
เราเพิ่นบอกเป็นตัวเลขจังไดครับที่ว่าถูกงวดว่างหัน
งวดที่แล้วออกอะไร
656 นี่บอก
ถูก เพิ่นว่า
65
56ก็บอกตรงๆนั่นแหละครับ
65 บอกตรงๆเลยค่ะ
เพิ่นว่าถูก
แต่ว่าเพิ่นบอก ผมยืนอยู่ใกล้ๆนะแต่ผมไม่ได้ยินครับ
65 นี่บอกตรงๆค่ะ
เขาบอก
65บอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลย 65
แต่พูดมันผ่านๆนะครับ56ผ่านๆเลยไม่ได้
ข้างบนว่าถูกบ่ อ๋อ
สามตัวนะแต่เป็นโต๊ด
ส่วนมากบ่ค่อยเล่นใต้
ถูก3 ตัวโต๊ด
ซื้อใต้ดินค่ะ ส่วนมากสิซื้อลอตเตอรี่
อ๋อส่วนมากจะซื้อเป็นลอตเตอรี่เนาะ
สนับสนุนสลากกินแบ่ง
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เอา พี่น้อง
5 ใบบ้าง3ใบมันเป็นชุดนะครับหวยมันไม่ได้ขายใบเดียว5 ใบบ้าง
อ่ะ
เสียง
3ใบบ้าง
หา
ฝนตกอันนี้
วันที่15 ไม่แน่อาจจะได้มาอีกครั้ง
น้องสาว
น้องสาวจีวร
หนึ่งเนาะ วันที่ 15วันที่15เดี๋ยวรอมาตามอีกครั้งหนึ่งก็ได้เผื่อน้องจะบอก
จีวรนี่ บอกแล้วนะลูก ยังพูดไม่ได้
ตื่นขึ้นมา
ยังพูดไม่เป็น
ยังพูดไม่เป็นไงเดิน
เผื่อได้หวย
ไม่เป็นยังพูดไม่เป็น แม่นี่ดูกล้องยังพูดไม่เป็นน้องอะไรครับ
<laughs> น้องลินิน
น้องนิลิน
กับลินินผ้าลินินเนี่ยผ้าลินิน
อ๋อผ้านิลินอ๋อ
ตั้งชื่อเกี่ยวกับผ้านี่หมดเลยเนาะ
เกี่ยวกับผ้าหมดเลย
<laughs> เกี่ยวกับผ้าหมดเลย
ผ้าหมดเลย
น้องก็น้องจีวรก็เกี่ยวกับผ้าจีวร
กับผ้าจีวรลินินก็ผ้าลินินที่ตัด
สรุปแล้วเด้อครับท่านผู้ชมที่ท่านชมนะครับก็คือเขามารับชมนะครับ
สรุปเนาะสุดท้ายยังตัวเดิมน้องที่จับให้
ตัวเลขก็คือตัวเดิมนะครับ
ค่ะ
34กับ 357เดี๋ยวถ้ายังไงมีเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
งวดวันที่ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ